วันนี้เราจะมาทำเป็นบะกุ๊ดเต๋มาเลเซียครับ ซึ่งบะกุ๊ดเต๋สูตรนี้ใช่ไหม จริง ๆ มาจากฮกเกี้ยน แล้วเราจะเอาอันนี้ อันนี้ไม่ได้อยู่ในสูตร อันนี้เป็นสไตล์แบบ cooking ธรรมชาติ
รบกวนอย่าเปลี่ยนสูตรคนไทย
อืมเปลี่ยนเลย
ถูกต้องเลยรสชาติถูกต้องเลยใช่
สู้ได้ไหมอืม สวัสดีครับ Welcome back นะครับ A Chef Food Stories ครั้งที่แล้วหลังจากที่เราทำบะกุ๊ดเต๋สิงคโปร์แล้วใช่ไหมครับ
อ่า
คนไทยหลายคนเลยบอกว่า เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่บะกุ๊ดเต๋ อันนี้ไม่ใช่บะกุ๊ดเต๋เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า
น้ำมันเป็นสีใส
ใช่ เพราะว่าคนไทยอ่ะคุ้นเคยกับบะกุ๊ดเต๋ที่เป็นบะกุ๊ดเต๋มาเลเซีย
ๆน้ำสีน้ำตาลน้ำตาล
ซึ่ง วันนี้ผมเอาเพื่อนนะครับ ที่เป็นคนมาเลเซียแท้ๆนะครับ
เนี่ย
ใช่ครับ
เจมส์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาทำบะกุ๊ดเต๋ด้วยกัน แล้วก็ชิมบะกุ๊ดเต๋ของผมด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำเป็นบะกุ๊ดเต๋มาเลเซียครับ จริงๆบะกุ๊ดเต๋มาเลเซียกับบะกุ๊ดเต๋สิงคโปร์ความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆ ก็คือซุปของสิงคโปร์จะใสๆ
อืมอืม
นะครับ จะไม่มีเครื่องเทศ
อืม
บะกุ๊ดเต๋ของมาเลเซียซุปมันจะสีเข้มๆหน่อย แล้วจะมีหอมเครื่องเทศ เรามาดูเครื่องเทศ เราก็จะมีหลายๆชนิดนะครับ จริงๆก็คือ basic เนาะ
อันไหนนะ
แล้วอันนี้จะมีถุงนะครับ แต่จริงๆ อันนี้อันนี้ผมซื้อเป็น
เป็นเซตใช่ไหม
แพ็คเซตจากแมคโครก็คือเขามีบะกุ๊ดเตเซตแล้วผงนี้อยู่ในถุงนี้ใช่ไหม
อืม
จะเป็นสิ่งที่เราจะเอาออกหลังจากที่เราทำซุป
อ่ะ
ก็อันนี้จะเป็นมีพวกเม็ดผักชี เม็ด fennel แล้วก็มีพริกไทยดำแล้วที่มีแน่นอนอยู่แล้วเป็นพวกเห็ดนะครับ
อ่า
เห็ดหอม แล้วส่วนใหญ่เราจะใส่เป็นเห็ดเข็มทองสดนะครับแต่วันนี้ผมจะเพิ่มอันนี้ด้วย เพราะว่าผมมีอันนี้ถั่งเช่าสีทอง เพราะว่าอันนี้ผมคิดว่าถ้าเราใส่ลงไปนะ
ข้าวทอง เพิ่มไปด้วย
มันจะเพิ่มรสชาติแล้วก็มิติด้วย อ่าโอเค อย่างแรกเรามาทำอันนี้ก่อนเหมือนกันนะครับ คนที่ยังไม่ได้ดูบะกุ๊ดเตเทปของบะกุ๊ดเตสิงคโปร์ก็คือวันนี้เราจะใช้หม้อแรงดัน เพราะว่าเราไม่อยากเสียเวลาของเพื่อนด้วยนะครับ ที่เสียสละมาไทยเทปนี้กับเรานะครับ เหมือนกัน
เจม คุณเจมมาอยู่ไทยกี่ปีแล้วคะ
อ่าโอเค
เกือบสี่ปีครับครับ
กินบะกุเต๋ในเมืองไทยบ่อยไหม
ไม่ค่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยหาไม่ไม่เจอนะเอ่อบะกุ๊ดเตของมาเลเพราะว่ามีร้านดังใช่ไหมเอ่อ
ในเมืองไทยนะ
ชื่อใช่ชื่อส่งฟ้าอันนี้เป็น
สิงคโปร์
บะกุ๊ดเตสิงคโปร์ใช่
ซึ่งจริงๆแล้ว
คือไม่ใช่บะกุ๊ดเตเลย
จริง
เอาละเว้ย
เฮ้ย
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ไม่แต่จริงๆแบบคนคนสิงคโปร์กับ
เออ
คนมาเลเซียชอบตีกันเรื่องอาหารตลอดนะ
ใช่ใช่
จริงซึ่งจริงๆเป็นเมนูเดียวกันนะชื่อเดียวกัน
ชอบทะเลาะกัน
จริงจริง
นะแต่ว่าไม่ใช่ไม่ถูก
ที่เราเล่าให้ฟังเนาะ
เออ
สิงคโปร์กับมาเลเซียมันจะเป็นคล้ายๆแบบประเทศไทยก็มีเพื่อนบ้านเนาะซึ่งจะมีอาหารที่มี similarity หรือว่ามีมีความแบบ เหมือนกันนะแต่ก็มีความแตกต่างที่ชัดเหมือนกันสิงคโปร์กับมาเลเซียสิ่งที่ชัดที่สุดก็คือมาเลเซียใช่ไหมจะมีคนจีนมันวันเราสองคนก็เป็นคนจีนเนาะแต่มีสองประเภทอ่านี้เอาเอาแบบเร็วๆเลย
ใช่
อ่า
เจมส์เป็นคนกวางตุ้งเพราะเจมส์
ใช่
อ๋อ
เป็นคน เค แอล กัวลาลัมเปอร์ผมเป็นฮกเกี้ยนซึ่งบะกุ๊ดเต๋สูตรนี้ใช่ไหม
อืม
จริงๆมาจากฮกเกี้ยนสูตรของบะกุ๊ดเต๋สิงคโปร์มาจากเต้จิ๋ว
ผมก็ชอบนะบะกุ๊ดเตของสิงคโปร์
อ่า เอาใส
ใช่ใช่ก็แบบสำหรับผมก็เป็นแบบเมนูที่ไม่ไม่เหมือนกันเลย
เออ
ๆไม่เหมือนกันเออแต่ว่า
ใช่ใช่ แล้วก็เรียกว่าบะกุ๊ดเต
จริงๆก็คือสูตรบะกุ๊ดเตนี้ใช่ไหมมาจาก ฮกเกี้ยน ฮกเกี้ยนเมืองฮกเมืองของคนฮกเกี้ยนใช่ไหม
อืม
ที่ติดกับไทยมากที่สุดแล้วก็คือปีนังถ้าเราไปก็คือเราจะผ่านพวกแบบหาดใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมก็ถึงปีนังแล้วใช่โอเคกลับมาอันนี้ก่อนนะตอนนี้เราลวกซี่โครงหมูก่อนนะครับอันนี้เราใช้ซี่โครงหมูที่เป็นแบบซี่โครงอย่างนี้เลย
อืม ยาวๆ
แล้วก็มีซี่โครงอ่อนด้วย
เลยนะเอ้ยมันเป็น อ้าว
รวมกันจริงๆอันนี้ต้องถามเจมส์ว่าเจมส์อยู่เมืองไทยสี่ปี
ใช่
ทำไมถึงพูดพูดภาษาไทยได้ คนจะสงสัยมาก
อ๋อ
ใช่
คนจะคิดว่าแบบเจมส์เป็นลูกครึ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ก็ตั้งใจตั้งใจเรียนแล้วก็มีมีแฟนคนไทยด้วย
อ่าอันนี้สำคัญที่สุดจริงสำหรับทุกคนเลย
ใช่ใช่
เป็นรับใจเก่งไทย
สำหรับทุกคน อ่ะ
<laughs>
ก่อนก่อนก่อนเราจะเล่าเล่าเรื่องต่อนะเรามีอันนี้เราต้องหมักแป๊บหนึ่งสักพักซึ่งอันนี้เจนของบะกุ๊ดเตมาเลเซียใช่ไหมถ้าเราจำได้ว่าครั้งที่แล้วนะบะกุ๊ดเตสิงคโปร์ง่ายๆก็คือมีแค่วัตถุดิบสามอย่างสำหรับมาเลเซียมันจะมีวัตถุดิบหลายๆอย่างนะซึ่งจะเป็น full option มากๆมีตับด้วยแล้วจะมีกระเพาะหมูด้วยเราก็จะเอามาล้างกับเกลือนะครับก็ใส่ประมาณเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็นวด นะครับอันนี้ก็จะทำให้ เลือด
มันออกไปหมดเงี้ยเหรอแล้วไม่คาว
ใช่ครับ ใช่มันจะเข้าน้อยลงแล้วก็หลังจากที่เราหมักทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเราก็จะเอามาล้างน้ำตอนนี้เราแค่บรายอย่างนี้อ่าโอเค เราต่อครับเชิญ
อ่าใช่ ใช่เขาตอนแรกก็คิดว่ามามาเมืองไทยแล้วว่าย้ายมาเมืองไทยก็คิดว่าแค่แค่ใช้ชีวิตแค่หางานก็
<laughs> กับแฟน
ใช่กับแฟนแล้วแฟนก็เจอเอ่อผมอยู่แคนาดาไปมหาลัยที่แคนาดาก็เจอแฟนที่แคนาดาครับ
อ๋อ
ใช่แล้วก็ตัดสินใจโควิดใช่ไหมก็ไม่ happy เนอะก็ตัดสินใจย้ายมาเมืองไทยแล้วก็สังเอ่อสังเกตว่ามีหลายคนต่างชาติใช่ไหมแบบอยู่เมืองไทยสิบกว่าปียี่สิบปีแล้วพูดไทยไม่ได้เลย
อืม
อ่า
อืม
ก็อยากได้ก็เหมือนเชฟอะก็เคยคุย
ฮะ
อืมเออ
กับเชฟที่แบบเป็นคนที่ชอบไปร้านเหล้าที่แบบเอ่อร้านที่แบบมีประสบการณ์คนไทยแท้ๆเลยใช่ถ้าถ้าอยากไปใช่อยาก local local เลยไม่อยากไปที่แบบโอ้
เออ ฮาวอ่ะ อ่า local local อ่า เออ ไม่อยากไปที่ต่างชาติไป
ใช่ใช่ถูกต้อง
นี่เขาชอบไปอะไรนะไปพวกแบบ
ตะวันตะวันแดงเลยตะวันแดงใช่
<laughs> เออชอบไป เออชอบไปพวกแบบ
เออใช่
อย่างนี้เลย local
ใช่
ร้านร้านลาบเหรอร้านลาบเงี้ยเหรอ
ใช่ร้านเหล้าร้านเหล้าไม่ชอบแบบ
เออตอนรู้ว่าจะมาเมืองไทยตอนนั้นเริ่มเรียนภาษาไทยแล้วหรือว่ามาที่
มาที่นี่ก็ใช่ค่อยเริ่มใช
ค่อยเริ่มเรียน อ่าเจมส์เรียนรู้จากอาจารย์หรือว่าผู้สอนหรือว่าเรียนรู้ที่วิธีใช้ชีวิตมากกว่า
่ ก็ต้องเอาสองอย่างไปด้วยกันนะใช
อ๋อมันสอง่อย่างเลย
ถ้าแค่ว่าอยู่บ้านแค่เรียนก็แต่ว่าไม่ไม่มีโอกาสที่ฝึกได้ก็
อืม
ไม่ค่อยแบบใช้ชีวิตก็น่าจะน่าจะยากนะครับใช่แต่ผมโชคดีเพราะว่าก็มีแฟนแฟนคนไทยก็มีเพื่อนคนไทย
อืมใช่ ทุกอ่าเจอทุกวัน
มีเพื่อนคนไทย
อืม
หลายคนด้วยก็ที่เอ่อที่ทำงานก็มีโอกาสที่ฝึกได้ก็ต้องคุยกับลูกค้าคุยกับลูกค้าคนไทยเอาจริงๆนะคนไทย ใจดีนะไม่ค่อยไม่ค่อยด่านะก็แบบเอ่อหัวเราะนิดนึงก็
เออ
อ่าพูดแบบนี้แล้วก็แบบอืม
จริงจริงจริง อ่าหลังจากที่นี่เรา
ยังไงอ่ะ
ลวกเสร็จแล้วใช่ไหม
อ่า
อ่าเสร็จออกมาแล้วเราก็จะเอามา transfer เข้าน้ำของหม้อแรงดันนะครับที่เราจะมาทำซุปนะครับอันนี้ก็คือเหมือนกันเราเริ่มต้นที่น้ำเปล่านะครับแต่จริงๆถ้าเกิดว่าจะใช้เป็นสต๊อกหมูสต๊อกไก่อย่างนี้ก็สามารถใช้ได้ครับโอเคตอนนี้นะครับเราจะเอาเครื่องเทศของเราบางส่วนเริ่มใส่ลงไปก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก
เครื่องเทศ
เม็ดผักชี กับพริกไทยนะครับคือเราจะเลือกเครื่องเทศที่มีความแข็งนิดนึงนะครับใส่เข้าไปก่อนแล้วเราจะเอาอันนี้อันนี้ไม่ได้อยู่ในสูตรของมาเลเซียแต่ผมชอบใส่อันนี้เป็น
ไม่ได้ แค่เสริมมา
อ่า
ตั้งกุ้ย
อ่าอ่า
ตั้งกุ้ยไม่ได้เดี๋ยว
คุย
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวคนมาเลเซียไม่ชอบอันนี้เป็นสไตล์แบบ
เนี่ยอ้างอีก
มาเลเซียกับสิงคโปร์ชอบใส่ตั้งกุ้ยลงไป
เออ
ไม่เพราะตั้งกุ้ยมันหอมจริงๆมันเป็นแบบยาจีนแล้วดีต่อสุขภาพด้วยแล้วก็เปลือกส้มโอเค
ครับ
ส้มแห้ง
เปลือกส้มแห้งเราแค่ใส่ แค่นี้พอหลังจากนี้เราก็จะปิดฝารอให้เริ่มเริ่มเดือดก่อนนะครับ
อืม
ตอนเริ่มเดือดเราจะปิดแรงดันใช่ไหมแล้วก็ตุนประมาณยี่สิบนาที
อืม
นะครับโอเคอันนี้ปิดไว้ก่อน อ่าโอเคอันนี้เป็นอีกวัตถุดิบหนึ่งที่จริงๆเป็น optional นะครับก็คือจะเป็นกระเพาะหมูไม่งั้นก็คือจะมีแค่ซี่โครงหมูก็ได้แต่ที่เป็นอ่าส่วนที่แตกต่างกับสิงคโปร์ก็คือเขาจะมีเห็ดบางทีเขามีผักกาดหอมด้วยใช่ก็ประมาณนั้น
อืม อืม ใช่ ที่มาเลเซียจริงๆใส่ด้วยป่ะคะเห็ดกับผักกาดหอม
อ่ะจริงๆไม่รู้ <laughs> รู้แค่อร่อยครับแค่นั้น
จริงๆเราเราอันนี้เราต้องพูดตรงพูดตรงๆนะเราเป็นคนสิงคโปร์อันนี้คนสิงคโปร์อาจจะ
อ่า เออ
หมั่นไส้ผมก็ได้ที่สิงคโปร์เราก็มีบะกุ๊ดเตมาเลเซียบ้างมีร้านที่ขายสูตรมาเลเซียด้วย
อ่า
ผมเป็นคนหนึ่งอ่ะที่จะไปหากินสูตรมาเลเซียตลอดเพราะว่าชอบ
<laughs> โอ้
<laughs> คนอาจจะไม่คนอาจจะเราอาจจะอาจจะหมั่นไส้ก็ได้แต่
โอ้ โอ้
Fried Chicken ก็เลยขายเป็นแบบเหมือนกึ่งกึ่งสิงคโปร์กึ่งกึ่งมาเลเซียมันไม่ได้เป็นสิงคโปร์จัดแบบแท้ๆใช่แต่เราไม่ได้ซีเรียสขนาดนี้หรอกเพราะว่าสำหรับเราอ่ะยิ่งที่เป็นเชฟใช่ไหมสิ่งที่อร่อยอ่ะก็ก็อร่อยแหละใช่ไหมล่ะเราไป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 แค่ว่าแบบมันแบบมันต้องแท
อ๋อ สัญชาติไหนยัง้ไงยังไง
มากๆอะไรประมาณนั้นก็แต่ก็จะมีบางคนที่แบบเป็นแบบ purist ที่บอกว่าเฮ้ยสิงคโปร์มันห้ามใส่อย่างนี้ห้ามใส่งั้นก็เหมือนเครื่องแกงของไทยก็เหมือนพริกน้ำพริกของไทยอย่างนี้อ่ะบางคนก็อู้ห้ามใส่อย่างนี้ถ้าใส่แล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะอะไรประมาณนั้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือคนก็ต้องชอบ
ใช่
เออ
ถ้าเกิดว่าเราทำแบบ original ที่ในยุคนี้ที่คนอาจจะไม่ได้อันนี้แล้ว
ไม่เข้าใจอะนะ
ใช่แล้ว
ว่าแบบไม่ชินกับรสชาติขนาดนั้น
แล้วแล้วเราทำทำไมถูกไหม
อ่า
อ่าโอเค กระเพาะหมูเราก็จะหั่นเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับ เราจะไม่ได้ตุ๋นในหม้อแรงดัน แต่อันนี้เราจะรอให้หม้อแรงดันเสร็จแล้วใช่ไหมเราค่อยตุ๋นในหม้อดิน อีกรอบหนึ่ง
เพราะเราไม่ต้องการให้มันละลายมาก
ใช่เราไม่อยากให้
อยากให้มี texture
ใช่นุ่มนุ่มไป
ปกติคุณเจมส์เวลามาอยู่เมืองไทยมีเมนูไทยที่แบบชอบกินไหม
อืม
อ๋อ
มา
ชอบปูผัดผงกะหรี่ครับ
ปูผัดผง
อ่า
อ่าอันนี้อันดับหนึ่งเลยอันดับหนึ่งเลยใช
กะหรี่ ก็คล้ายๆอาหารสิงคโปร์ปะ
่
chilli crab ปะ
จริงๆก็ไม่สิงคโปร์ไม่ได้มีไม่ได้มีแบบ
อืม แล้วผมแบบเปรี้ยวเปรี้ยวหวานใช่ไหมสิงคโปร์
เปรี้ยวหวาน sweet and sour
ใช่สิงคสิงคโปร์
ไม่สิงคโปร์
chilli crab ต่างกันนะต่างกัน
ใช่สิ
คล้ายๆกันอ่ะ
ใช่
อีกมันสิงคโปร์ chilli crab ที่มาเลเซียก็มีนะแต่รสชาติมันจะเป็นเป็นเป็น
อ่ะ
อืม
อีกแบบหนึ่งอันนี้คอมเมนต์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ คนที่เคยไปสิงคโปร์กับมาเลเซียใช่ไหม
เออ
รู้สึกอย่างนี้ไหมว่าที่สิงคโปร์กับมาเลเซียมีเมนูคล้ายๆกัน ก็คือชื่อเมนูเดียวกัน
อ่า
ออกออกมาหน้าตาเกือบเป๊ะเลย
อ่าแต่
แต่รสชาติ
ไม่เหมือนกัน
ของมาเลเซียมันจะรสจัดกว่า จะมีเข้มข้น
จะเข้มข้นกว่า
อ่าก็คือสิงคโปร์อาหารมันจะออกมาแบบ
อืม อืม
เบาๆหน่อยใช่
เบา
ก็คือสุดท้ายแล้วอ่ะเราจริงๆบางเมนูนะเราก็ชอบของมาเลเซียมากกว่า
อืมเอาจริง chilli crab ผมชอบของสิงคโปร์มากกว่า
เออ
ๆอ่ะ
ใช่ไม่ไม่เคยกินเลย
แต่ chilli crab ที่มาเลเซียเราไม่เคยกิน แต่เราเราเราได้ว่าแบบเขาจะทำแบบเผ็ดกว่าอย่างงี้
ใช่ไม่เคยชอบ
ใช่
โอเค
โอเค ระหว่างรอนะครับ เรามาดูอันนี้ก่อนเครื่องปรุงของเราวันนี้ ของมาเลเซียก็จะมีซีอิ๊วขาว แล้วจะมีซีอิ๊วดำ
อืม
นะครับ บางสูตรนะเขาก็มี
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย น้ำมันหอยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราใส่เราทำที่บ้านนะ ถ้าเป็น home cook recipe ผมจะใส่เป็นน้ำมันหอย ผมไม่ได้ใส่ผงชูรส ถ้าเกิดว่าเราทำที่ร้านส่วนใหญ่เขาก็จะใส่ผงชูรส
เพราะว่าความอร่อยแล้วไม่ค่อยเข้ากัน
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำมันหอยมันจะมีความนวล มีความ balance ของรสชาติอยู่แล้ว ทั้งหวานเค็ม
แล้ววันนี้ใส่อะไรคะ
รวมกัน วันนี้เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้ก่อนเราค่อยตัดสินใจ
ใส่
เพราะอันนี้เป็นแบบ cooking ธรรมชาติ <laughs> from the heart เราต้องใช้ใจใช้ใจมากที่สุด ซึ่งจะไม่มีสูตรแบบเป๊ะนะครับ ก็เหมือนพูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหม
อืม
ถ้าเกิดว่าเราไม่มีหม้อแรงดัน
อืม
นะ เราก็จะไม่ได้ตุ๋น ยี่สิบ นาที เราอาจจะต้องปิดฝาแล้วก็ตุ๋นประมาณ
อืม
หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ
ใช่
แล้วหลังจาก หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหม เราก็ต้องดูว่าไฟที่บ้านมันแรงแค่ไหนหม้อที่เราใช้มันเก็บความร้อนของซุป
อ่า ได้ขนาดไหน
ได้ขนาดไหนเราจะต้องมา
อืม
test ซึ่งเดี๋ยวตอนเราเอาเอามาจากหม้อแรงดันเราก็จะ test เหมือนกัน
ใช่
อ่าว่าจะนุ่มพอหรือเปล่า แล้วเจมส์หลังจากที่มาเมืองไทยใช้ชีวิตที่เมืองไทย สี่ ปีแล้วใช่ไหม เจมส์รู้สึกว่ามาเลเซีย แคนาดา แล้วก็เมืองไทย
อืม
สามประเทศนี้ใช่ไหม เราชอบอะไรมากที่สุด แล้วก็ชอบอะไรน้อยที่สุด
อืม ชอบมากสุดก็เป็นวัฒนธรรมที่เอ่อที่ทำงานเนาะเพราะว่าที่แคนาดาก็ที่เมืองไทยผมสังเกตว่าเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยชอบแบบชิลชอบชอบ
อืม
hang out ชอบใช้ชีวิตด้วยกันอ่ะ
เออ เออ
เวเวลาเลิกงานใช่เป็นเพื่อนจริงๆนะเพราะที่แคนาดาเลิกงานหกโมงใช่ไหมทุกคนก็มีชีวิตตัวเองก็กลับบ้าน
เป็นเพื่อน อ่าเป็นเพื่อนจริงๆอืม
เออ
ใช้ชีวิตตัวเองละแต่ที่เมืองไทยตอนแรกผมไม่ชินนะเพราะว่าทุกทุกวันก็มีคนชวน
เออ
ชวน
ไปไปกินในแก้วหนึ่ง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 ใช่ไหม
เฮ้ยเป็นเพราะว่าเออเป็นเพราะว่าเจมส์เพราะว่าเจมส์เป็นเป็นคนอย่างนี้หรือเปล่าใส่ปาร์ตี้หรือเปล่าเออ
แก้วหนึ่งใช่ เออไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เออก็น่าจะใช่
ไม่แต่อันนี้อันนี้เราแชร์ประสบการณ์ของแบบชาวต่างชาติที่มาอาศัยอยู่เมืองไทยนะคิดว่าการเที่ยวในเมืองไทยนะ
อืม อืม
มันจะมีจะมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราจะแบบบ้าเที่ยวมาก
ใช
มันสนุก่มาก
ๆวันนั้นคุยกับเจมส์เรื่องนี้
อืม
มีช่วงแรกๆอ่ะที่เราเพิ่งมาอาจจะแบบปีแรกปีที่สองอย่างนี้จะไปตลอด
ใช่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  ใช่เลย
เพราะมันจะเป็นสิ่งที่ใหม่ๆแล้วต้องเข้าใจว่าเมืองไทยนะอาจไม่อาจจะไม่ใช่ทั้งทั่วประเทศแต่กรุงเทพอ่ะมันจะมี activity มันจะมีกิจกรรมให้เราทำ
แล้วก็หลากหลาย
อืมใช่
อ่า
ในแต่ละวัน
ใช่เราไปด้วยใช่
แล้ว budget ด้วยก็คืออ่าเงินเดือนเพิ่งเพิ่งออกจะไปแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ถึงแบบกลางเดือนแบบวันที่ยี่สิบอะไรเงี้ยอ่าก็จะแบบร้าน
จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้
กินเบาๆ
ร้านร้านลาบร้านร้านข้าวต้มอย่างงี้อ่ะแบบ
แต่ก็คือสามารถมีวิธีการเมาได้ทุกทุกที่ทุกรูปแบบ
ใช่
ปลายทางเราเหมือนกัน
ใช่
เออ
คนไทยชอบพูดแบบนะสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจใช่ใช่ใช่
สิ้นใจ
เฮ้ยอันนี้รู้
ใช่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 
ไทยแท้แล้วเนี่ย
ใช่ใช่
อ๋ออันนี้อีกเรื่องหนึ่งของของร้านเหล้าของไทยแบบสุดยอดมาก
ใช่สุดยอด
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
มีมินิคอนเสิร์ต
ทุกร้านอ่ะก็คือมินิคอนเสิร์ตเลย
ใช่ใช่
ถ้าสิงคโปร์เราจะได้แบบคนเดียวมีกีตาร์อันหนึ่งอ่ะแล้วก็อยู่เล่นอยู่ตรงนั้นอ่ะเราก็รู้สึกว้าวแล้วอ่ะ
อืม ใช
เออ่
แต่
มันต้องวงไง
ใช
แต่เมืองเมือง่ไทยก็คือแบบสาม piece ห้า piece อย่างนี้มาเต็มที่
ใช่ แล้วนักร้อง entertain เก่ง
แล้วทุกชั่วโมงเปลี่ยนด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ก็คือเราไปนั่งสองสามชั่วโมงอ่ะเราสามารถเห็นแบบสองสามวงอ่ะ
สามวง
อืมใช่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
วันนี้ก็คือ Thailand Nightlife Story นะครับ
ใช่
อ่าตอนนี้นะครับ
ไป
ถึงเวลาแล้วเราจะมาล้างตับก่อนแล้วก็กรองน้ำ
ล้างตับก่อน
โอเคแล้วตอนนี้เสร็จแล้วครับเราจะมาดูว่าซี่โครงหมูนะนี่นะอันนี้อันนี้มันชัดเลยเพราะว่าอันนี้มันจะหลุด
มันลอกออกมาแล้ว
เอ่อแต่ไม่งั้นก็คือเราจะเอา ส้อม
จิ้ม
จิ้มลงไปแล้วถ้าเกิดว่าหลุดก็คือ
ลวดแล้ว
ใช่
ลอกแล้ว
ตอนนี้พอมันเปื่อยแล้วนะเราจะเอา
อ่า
ซี่โครงหมูออก ซึ่งเครื่องปรุง เมื่อกี้เราได้ชิม ซุปแล้วนะครับ
มันเป็นไงซุปของเรา
มันมีมันหอมเครื่องเทศเราจะมาปรุงใส่น้ำมันหอยนิดนึงสองช้อนโต๊ะนะครับก่อน
แล้วทำไมเราต้องเอาหมูออกก่อนอ่ะ
ไม่เพราะว่าหมูมันเปื่อยแล้วเดี๋ยวเราจะต้มเราจะเอาซุปมาต้มอีกไงแล้วถ้าเกิดว่าเราต้มไปเรื่อยๆต้มไปเรื่อยๆมันหมูเปื่อยมันจะหลุดออกจากกระดูก
เดี๋ยวมันไม่อร่อย
โอเคใส่ลงไปแล้วหลังจากนี้เราจะใส่เป็นซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะเหมือนกัน
หมูนี่ไอเป็นเพื่อนไองอนนะไอเออมอนนะอันนี้ให้เพื่อนอันนี้ไอกินเอง
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
อันนี้ซีอิ๊วดำเราจะใส่แค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ โอเคแค่นี้พอเราก็ต้องใส่เกลือ เอา หนึ่งช้อนโต๊ะหรือสองช้อนชานะครับ
จริงๆเราก็มีความเค็มอยู่ในหมดแล้วนะแต่ว่ามันไม่ได้ใช่ไหมไม่เค็มเลยเหรอ
ไม่เค็มไม่เค็มเลย ไม่เค็มเลย แล้วก็จะใส่เป็น
น้ำตาลกรวด
น้ำตาลกรวด
ว่าต้องเป็นน้ำตาลแบบนี้
น้ำตาลกรวดมันจะ ไม่ได้ process ก็คือมันจะไม่ได้หวานโดด ปกติส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราจะทำอาหารคาวก็คืออยู่เข้าใจอาหารคาวไหมอาหารคาวจะเป็น savory food ใช่ถ้าเป็น
อ่า
savory อันนี้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าเป็น savory food เราจะใช้เป็นเราจะใส่เป็นน้ำตาลกรวดไม่งั้นเราจะใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงที่ยังไม่ได้ process แต่น้ำตาลน้ำตาลทรายขาวจะมีความหวานบางที ถ้ากินกับของคาวมันจะกินหวานๆแบบมัน too much อะ
อ่า
เออแบบนำหวานนำอย่างนี้ไม่ดีใช่โอเคแล้วอันนี้เราจะกลับไปต้มอีกทีนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะเอากระเพาะหมูใส่ลงไป แล้วก็ใส่พุทราจีนทำไมเราเราไม่ใส่ตั้งแต่เมื่อกี้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ตั้งแต่เมื่อกี้ใช่ไหมมันจะเละ
ทำไม
อยู่ในหม้อแรงดันซึ่งซึ่งตอนนี้เราค่อยใส่
คือเรายังอยากให้เขาเป็นลูกแต่ได้ลดความแบบค่
ใช
วามเป็นพุทราเฉยๆและนี่ก็คือ
อันนี้ถั่งเช่าสีทองเราก็ใส่ตัวนี้นะ อันนี้ไม่ต้องแช่น้ำนะ เราเอา รสรสของมันเข้าซุปเลย สุดท้ายแล้วเกากี้เกากี้ก็จะมีความหวานเพิ่มลงไปด้วยนะครับ บางสูตรนะอาจจะมีพวกแบบเหล้าจีนอย่างนี้เนาะ
ใส่ได้
ใช่ใส่ก็สามารถใส่ได้เป็น optional อืม
ดูเจมมองก่อนตอนนี้เจมยืนมองตาปิบๆ
ยัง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 ไม่พอ ยังจะต้องมีอันนี้ โอเค อันนี้เราจะเพิ่มเกลือนิดนึง แล้วก็ ขาดไม่ได้เพราะว่าถ้าถ้าไม่ได้ใส่อ่ะมันมัน
ไม่อร่อย Magic powder
ไม่ ถ้าถ้าไม่ได้ใส่อ่ะกลัวว่าเดี๋ยวคนมาเลเซียจะด่าว่าอันนี้ไม่ใช่บะกุ๊ดเต๋
Magic powder ฟิว นิดนึง
ก็ก็ก็ต้องมีอ่ะ
เราเล่าเราให้เอ่อเชฟฟังว่าเคยไปเอ่อร้านอาหารไทยเป็นแบบเอ่ออีสานเนาะเป็นร้านอาหารอีสานเอ่อ
เออ อ่าอ่าอ่า อุ้ยอันนั้นเขาตัวแม่เลย
เขาแบบดังเพราะว่า marketing ของเขาคือไม่ใส่ผงชูรส
อืม
เออ
อืม แล้วก็แบบไม่ไม่มีไม่ค่อยมีคนอ่ะแบบอันนี้อยู่ใช่ใช่ไม่
ไม่ค่อยชอบไม่อร่อย
เออ
ค่อยชอบใช่
แน่นอนไม่นัว
แล้วก็แบบอยู่ช่วงช่วงหนึ่งแบบ
หนึ่งช้อนชาพอ
เอ๊ะ ใช่มันแบบ
อ่ะหนึ่งช้อนชา
ใช่เอ๊ะทำไม
ไม่ได้เยอะ
ร้านเต็มนะ
อืม
ร้านเต็มแล้วก็ไปเลยเธอก็กินกินเอ้ยโอเคนะใช้ได้แล้วก็
เพราะว่า
อร่อย
อร่อยขึ้น
ถาม <laughs> ถามมา
ยังยังอ่ายัง
เจ้าของเจ้าของ เอ้ยทำไมแบบเปลี่ยนอะไรบ้างอ๋อ
เอ่อรสชาติ
อร่อยขึ้น
ตอนนี้ใส่ผงชูรสละใช่ก็แบบเต็มเลยร้านเต็มทุกวันเลยครับ
รสเปลี่ยน
ใช่ถ้าอยู่มาเมืองไทยแล้วอยู่บอกแม่ค้าส้มตำว่าตำเหมือนเดิมแต่ไม่ใส่ผงชูรสแม่ค้ามือเปียเลยนะตำไม่ถูกเลยนะจริงแม้ว่าใส่ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่
ตอนนี้ใช่ ใช่ <laughs>
อร่อยไม่เหมือนเดิมแน่นอน
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นรบกวนอย่าเปลี่ยนสูตรคนไทย
อืมเปลี่ยนเลย
เปลี่ยน <laughs>
ชิม
อืม
ได้ไหม <laughs> เออโอเค ตอนนี้นะครับ ก่อนจะ present เราจะ present อยู่ในหม้อดินเนาะ โอเคหลังจากนี้ เราจะเอามาต้มแล้วก็ใส่เต้าหู้
เต้าหู้
อันนี้เราจะแค่ลวกนะอยู่ในอยู่ในซุปนี้
อันนี้เป็นเต้าหู้แบบสำเร็จรูป
ใช่เต้าหู้พวง
เต้าหู้ถั่วเหลืองธรรมดา
แล้วอันนี้เราจะมาอุ่นให้เดือดก่อน
ในไฟ
ใช่
เดี๋ยว
เพราะใช่ปะตับทำ
เหรอ
overcook โอเคหลังจากนี้ใช่ไหมเราก็จะเอาอันนี้อันนี้เป็น วัตถุดิบที่เราต้องลวกแบบ แป๊บเดียวก็คือตับ
เพราะว่าอะไร
นะครับ ผมจะลวกอย่างนี้เพราะว่าจะ overcook
อ่า
อ่าเราจะใส่อย่างนี้ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ใส่ลงไปเลยอย่างนี้เออ
ใส่ตรงไปไหน
นี่
เออ
มันเราทำแบบ มาล่านะชาบู
อืม ให้มันยังดึงๆอยู่
ใช่
แต่เต้าหู้ทิ้งไว้ได้ไม่เป็นไร
ข้าวโพดดูดน้ำไปเยอะ
ใช่เต้าหู้ให้ดูดน้ำเยอะๆไม่เป็นไร
ให้มันฉ่ำๆไป
แล้วเราจะลวกถึงประมาณนี้พอเข้าใจไหม
ตับยังดู
มันจะดูไม่สุกนะ
ตับยังดูดึงๆอยู่นะ
ใช่แต่มันจะดูไม่สุกแต่เราต้องเข้าใจว่าเดี๋ยวเราจะเอาใส่เข้าไป
ในหม้ออีก
ซุปร้อนอยู่ในหม้อหม้ออยู่ในหม้อนั้นใช่ไหมก็จะสุกไปเองซึ่ง
ใช่
ใคร รู้สึกว่าชอบบะกุ๊ดเต๋มาเลเซียหรือว่าสิงคโปร์มากกว่าฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ว้าว
โอเคแล้วก็มีสองมีวัตถุดิบสองอย่างที่เราจะไม่ได้ลวกเราจะแค่ใส่เข้าไปหม้อดินเลยแล้วก็ปิดฝา
อ๋อก็คือฟองเต้าหู้
แล้วก็เสร็จแล้วก็คือ
โอ้กับ
กับเห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทองกับฟองเต้าหู้เราไม่ต้องลวกนะครับ มาเต้เราไปนู่นโอเค เห็ดเห็ดเข็มทองนะครับนี่เราจะหั่นเป็นอย่างนี้ให้ present สวย ใส่ตรงนี้
ไปทั้งต้นเนี้ยนะ
ใช่ ประมาณนี้ แล้วก็
ระหว่างคุย
ตอนแรกโคตรเยอะ
นี่ฟองเต้าหู้
คุยกันไปเรื่อยๆแต่ว่ามีอะไรเยอะอยู่
แล้วเราจะแค่ปิดฝารอให้น้ำเดือดนะครับเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ โอเคถึงเวลาชิมนะครับลองดูให้คนมาเลเซียชิมบะกุ๊ดเต๋มาเลเซียของเรานะครับ
มามา
โดยคนสิงคโปร์
นี่ผมจะชอบอันนี้ก่อนตับก่อน ว่า ตอนนี้จะเป็นเวลาที่ยังไม่ overcook
นี่แต่คุณเจมส์เจมส์ท้าทายกับกับเนื้อหมู
ใช่
นี่
สุก
ทำไมเราวิ่งหาเต้าหู้อะ ไปดูเต้าหู้
ได้ไหม
นุ่มมากเลย อร่อย อร่อยจริง
ได้ไหมอืม
จากวาวเนื้อหลุด
ดูซี่โครง
อ่าดูดูซี่โครงนี่
ใช่
ว้าว
เออ
ต้องดูอย่างนี้
แค่ยี่สิบนาทีใช่ไหม
ยี่สิบนาทีในหม้อแรงดัน
อืม
อืม อร่อย
ว้าวอร่อย
กินกับข้าวร้อนๆโอ้ อันนี้มันต้องมีชาอูหลงอ่ะมันแบบชาจีนอ่ะ
แล้ว ฝนตกด้วยแบบกินอันนี้
เออวันนี้ฝนตกด้วยโอ้
โอ้ย ดีอะ
ดีป่ะ
สำหรับผมนะผมชอบอันนี้มากสุด
เหมือนกัน
อืม
ใช่เพราะถ้าน้ำซุปอร่อยอันนี้
อืม
มันจะไป
ก็แบบใช่
ดูด
อร่อยอยู่ตรงนั้นเลย
เลย
อืม
แล้วมันก็จะฟูๆในปาก
ใช่ อร่อยอะ
ฮะ
อร่อย อร่อยครั้งที่สาม
นี่กิน
ไม่คุยกันเลย
กินกินกินไม่หยุดไม่ต้องปิดแล้วฮะ
เออ แล้วจะท้องไหม
เออไม่คุยกันเลย
จะท้องเข้าเรื่องเลย
แล้ว ไม่รู้อธิบายยังไงก็
อร่อย
อร่อยเอาจริงๆถ้าถ้ากินที่มาเลถูกต้องเลยรสชาติ
ทำบัตร
สู้ได้ไหมอืม
ถูกต้องเลยใช่รสชาติถูกต้อง
อืม ได้คำนี้แล้วมาบะกุ๊ดเต๋มาเลเซียที่ถูกต้อง ก็คือสรุปว่าเชฟอิน็อคก็ทำบะกุ๊ดเต๋ได้ทั้งสิงคโปร์และมาเลเซียเนาะแล้วก็บะกุ๊ดเต๋มีสองแบบสามแบบหรือแล้วแต่แหละ
อืม อืม
ไม่มีถูกไม่มีผิด
อืม
เอออาหารไม่มีถูกไม่มีผิด
ใช่ ใช่ใช่ถ้าอร่อยก็พอใจแล้ว
วันนี้นะครับเราทำบะกุ๊ดเต๋มาเลเซียเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาสูตรใส่ใน description ด้วยนะครับวันนี้เราต้องขอบคุณเจมส์นะครับ thank you very much
ขอบคุณด้วย
ที่มาช่วยเราทำแล้วก็ชิมบะกุ๊ดเต๋มาเลเซียของเรานะครับแล้ววันนี้เราได้เรียนรู้มุมมองของเจมส์ด้วยครับที่เป็นคนมาเลเซียคนหนึ่งที่อาศัยแล้วก็ใช้ชีวิตในเมืองไทยนะครับต่อไปอยากให้ผมทำเมนูอะไรนะครับฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันคราวหน้า on A Chef Food Stories นะครับบ๊ายบาย
อ่าสวัสดีครับ